ข่าวสมัครงานอิสราเอลวิธีการตรวจสอบใบเสร็จรับเงินหลังจากที่ท่านได้จ่ายเงินค่าสมัครสมาชิกกองทุนเรียบร้อยแล้วจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ทางเพจ Tic Thailand นะครับได้ประกาศให้แรงงานที่กำลังจะไปทำงานที่รัฐอิสราเอลหากท่านได้ชำระเงินค่าสมัครสมาชิกกองทุนเรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านไปตรวจสอบสถานะตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับซึ่งสถานะที่ว่าก็คือให้ท่านไปตรวจสอบอาการชำระเงินโดยที่ท่านจะต้องเข้าไปดูว่าท่านได้รับใบเสร็จรับเงินหรือยัง ในขั้นตอนนี้นะครับสำหรับแรงงานที่ ได้ทราบวันเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับได้ทราบวันเดินทางวันบินเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ชำระเงินสมัครค่าสมาชิกกองทุนเรียบร้อยแล้วนะครับคนอื่นที่ยังไม่ได้อยู่ในขั้นตอนนี้ท่านยังไม่ต้องทำอะไรนะท่านจะไม่พบข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับ วิธีการเข้าไปตรวจสอบนะครับก็ให้ท่านไปที่เว็บ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือหากท่านพิมพ์ ยู อาร์ แอล พิมพ์เว็บไม่เป็นนะครับท่านก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เข้าไปตรวจสอบได้นะครับโดยที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาว่าให้ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับตรงชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านก็เป็นเลขบัตรประชาชนเหมือนกันนะครับตรงนี้ช่อง Lungnoi ขออธิบายเพิ่มนะครับทางเจ้าหน้าที่ท่านที่เป็นแอดมินอาจจะยังไม่ได้เข้าใจกระบวนการของ เว็บหน้าเหลืองทั้งหมดนะครับอันนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับชื่อผู้ใช้ใช่ครับเป็นเลขบัตรประชาชนแต่รหัสผ่านไม่ได้เป็นเลขบัตรประชาชนเสมอไปนะครับก็ตามที่ท่านตั้งเลยเพราะบางท่านเขาตั้งรหัสผ่านไว้แล้วนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่า รหัสอะไรก็ตามที่ท่านตั้งนะท่านก็กรอกเข้าไปเหมือนเดิมไม่จำเป็นต้องใส่ เลขบัตรประชาชนนะครับในกรณีที่เป็นเลขบัตรประชาชน แสดงว่าท่านอาจจะตั้งใจตั้งเป็นเลขบัตรประชาชนหรือท่านจำไม่ได้ก็ตามนะครับท่านก็ลองใส่เลขบัตรประชาชนดูเพราะว่าตอนที่ท่านไปลงทะเบียนเพื่อ สมัครงานหรือว่าอะไรนะครับที่สำนักงานจัดหางานเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เขาก็จะตั้งรหัสผ่านชั่วคราวให้ท่านเป็นเลขบัตรประชาชนหากท่านไม่ไปเปลี่ยนไม่ได้ไปทำอะไรมันก็จะเป็นรหัสผ่านเลขบัตรประชาชนอยู่ดีนะครับแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าหากใครมาทราบเลขบัตรประชาชนเราเขาก็จะเข้าสู่ระบบได้นะครับอธิบายยาวเนี่ยเพื่อจะได้เข้าใจดังนั้นหากใครนะครับจำไม่ได้จริงๆก็ลองใส่เลขบัตรประชาชนทั้งสองช่องตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำหากท่านลืมรหัสก็โทรติดต่อเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานจัดหางานใกล้บ้านได้เลยครับ ทั้งหมดจะมี หก ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็แน่นอนครับ เข้าไปที่เว็บไซต์อย่างที่ว่า แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับ เมื่อท่านใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบ จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง ในขั้นตอนที่สอง ก็ให้ท่านไปที่วงกลมตรงมุมขวามือนะครับ ตรงวงกลมสีแดงๆเลย จะมีวงกลมนะครับ แล้วก็จะมีขีดสามขีดให้ท่านกดตรงนั้นแหละ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่สามนะครับมันจะปรากฏเมนูขึ้นมาให้เลือก จะมีเมนูเข็มทิศนะครับ เมนูรูปแฟ้ม เมนูรูปนามบัตรนะครับ ให้ท่านรูปให้ท่านเลือกตรงรูปแฟ้มนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ มาเลือกด้านล่างนะครับ จะขึ้นว่าสถานะการเป็นสมาชิกกองทุนนะครับ ท่านก็กดตรงนี้ได้เลย จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่นะครับ ในขั้นตอนที่สี่หากท่านได้ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว จะมีไอคอนรูปกระดาษนะครับ ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ หากท่านยังไม่ได้ชำระเงินนะครับ จะมีไอคอนรูปปรินเตอร์ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ให้ท่านกดรูปปรินเตอร์เพื่ออดูใบแจ้งชำระเงินและท่านก็ชำระเงินก่อน แต่หากไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะแสดงว่าท่านยังไม่ถึงคิวนะครับ เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้กำหนดให้ท่านไปจ่ายเงินนะครับท่านก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็แสดงว่าท่านเข้ามาดูเล่นๆเฉยๆนะครับ ยังไม่ถึงคิวท่าน อันนี้ผมสมมุติว่าเราได้จ่ายเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็กดตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งนะครับ ก็ให้ท่านกดรูปกระดาษเข้าไปเลย ตอนท่านจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ห้านะครับ ในขั้นตอนที่ห้าเนี่ยให้ท่านมาที่ตรงใต้รูปถ่ายของท่านนะครับ ท่านจะเห็นรูปปรินเตอร์อยู่นะครับ ตรงรูปปรินเตอร์ตรงนี้นะครับ ท่านก็กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านจะเข้าสู่ขั้นตอนที่หก ขั้นตอนที่หก ระบบมันจะแสดงใบเสร็จรับเงินออกมาให้ท่านเห็นนะครับ จะประกอบไปด้วยชื่อนามสกุลท่านนะครับ แล้วท่านก็ดูว่ามีลายเซ็นเจ้าหน้าที่ไหม การ จำนวนเงินนะครับ ถูกต้องไหมนะครับ เมื่อท่านตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านดูในมือถือก็แคปหน้าจอตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ดีๆในเครื่อง หรือท่านจะส่งให้ ทางภรรยาหรือลูกนะครับ เก็บไว้ด้วยก็ได้นะครับ จะได้เป็นหลักฐานในกรณีที่ท่านจำเป็นจะต้องใช้นะครับ นี่คือ หก ขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ทางเพจ ที อี ซี ได้แจ้งนะครับ เจ้าหน้าที่แจ้งไว้แค่นี้ แต่จริงๆมันมีขั้นตอนนะครับ กระบวนการอีกอ่านิดนึงนะครับ ก็คือท่านจะต้องเข้าไปตรวจสอบบัตรสมาชิกกองทุนของท่านนะครับ บัตรสมาชิกกองทุนของท่านจะตรวจสอบยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาคลิปที่ผมเคยทำนะครับ มา ไว้ด้านท้ายให้ท่านดูนะครับ เพราะผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ แต่คลิปมีคนดูค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับ เอามารีรันให้พวกท่านดูอีกครั้งนะครับ ใครดูแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องชมคลิปต่อก็ได้นะครับ ท่านก็ปิดคลิปไปได้เลย แต่หากใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ไปรับชมคลิปได้นะ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ อย่าลืมรับชมคลิปการตรวจสอบสมาชิกกองทุนนะครับ อยู่ท้ายคลิป โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หากเป็น iOS นะครับ ท่านก็ไปที่ App Store หากเป็น Android นะครับ ท่านก็มาที่ Google Play Store นะครับ ผมเป็น Android ผมจะมาที่ Google Play Store ครับ เข้ามาปุ๊บก็ไปตรงค้นหาเลยนะครับ เพื่อจะพิมพ์คำว่า Smart นะครับ ที โอ อี เอ นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะ แล้วก็กดค้นหาครับ หากมันขึ้นโลโก้สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคำว่า Smart ที โอ อี เอ อยู่ก็กดติดตั้งได้เลยครับ เมื่อกดติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ให้ทุกท่านกดเปิดนะครับ หากมันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็กดตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็กดอนุญาต กดขนาดใช้แอป กดอนุญาตอีกทีหนึ่ง ระบบมันจะขึ้นให้เราใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ชื่อผู้ใช้ก็ให้ทุกท่านใส่เป็นหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ส่วนรหัสผ่านก็จะเป็นรหัสอะไรก็ตามที่ท่านได้ตั้งไว้นะครับ หรือหากจำไม่ได้ให้ลองใส่หมายเลขบัตรประชาชนดูก่อนนะครับ เพราะส่วนใหญ่รหัสผ่านจะเป็นหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเหมือนกันใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติ๊กถูกตรงข้าพเจ้าได้อ่าน แล้วก็ตกลงข้อยินยอมในการจะใช้ระบบนะครับ ติ๊กทั้งสองช่องเลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบครับ เมื่อท่านเข้ามาตัวแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ ก็แสดงว่าชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของท่านนะครับ ถูกต้องแล้ว หากท่านนะครับเข้าสู่แอปไม่ได้นะครับ แสดงว่ารหัสผ่านน่าจะมีปัญหา ให้ท่านติดต่อไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดใกล้บ้านทุกที่เลยนะครับ เพื่อขอรีเซ็ตรหัส หรือจะโทรมาที่ส่วนกลางนะครับ ฝ่ายทะเบียนกองบริหารแรงงานไทยนะครับ ก็เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สาม ห้า แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สาม หก สองเบอร์นี้นะครับ แล้วก็ให้โทรในวันและเวลาราชการนะครับ เมื่อท่านเข้ามาแอปนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับในแอปจะมีเมนูให้ท่านกดได้หลายเมนูเลยนะครับ วันนี้ผมจะไม่พูดเมนูอื่นๆนะ เพราะวันนี้ผมจะพูดเนื้อหาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ในเรื่องการที่เราได้ชำระเงินนะครับ ค่าสมาชิกกองทุนผ่าน โมบายแบงกิ้งแล้ว หรือว่าจะไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารก็ดีนะครับ เมื่อท่านชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะโหลดแอป Smart ที โอ เอ ตัวนี้ เข้าไปตรวจสอบบัตร สมาชิกกองทุนได้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับไปที่เมนูบัตรกองทุนนะครับ มันจะอยู่ประมาณกลางจอนะ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเสร็จระบบนะครับ จะทำการนะครับแสดงบัตรสมาชิกกองทุนให้เรานะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าแรกของบัตรสมาชิกกองทุนนะครับ มันก็จะขึ้นตัวอักษรว่าบัตรประจำตัวสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ จะมีโลโก้ของ กรมการจัดหางานของกระทรวงแรงงานอยู่ วันออกบัตรออกวันไหนนะครับ มันจะขึ้น วันออกบัตรให้เราดูนะครับ อย่างเช่นนะครับ ในบัตรนี้นะครับ ได้ชำระบัตรสมาชิกกองทุนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ลายเซ็น แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ ทำการออกบัตรสมาชิกกองทุนให้เรานะครับ ตรงมุมขวานะครับ มันจะขึ้นออนไลน์สีเขียวๆ อันนี้มันจะแสดงถึงว่าตอนนี้เราเชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ เราไม่ได้ออฟไลน์ บัตรสมาชิกกองทุนจะมีสองหน้านะครับ ให้ท่านกดตรงรูปไอคอนรูปกล้องได้เลยนะครับ มันจะพลิกไปอีกหน้าหนึ่ง เมื่อพลิกมาหน้าที่สองนะครับ มันก็จะแสดงรูปนะครับของตัว ผู้สมัครสมาชิกกองทุนนะครับ แล้วก็จะมีบอกหมายเลขสมาชิกกองทุนอยู่ด้านซ้ายนะครับ ชื่ออะไรนะครับ หนังสือเดินทางเลขที่อะไรนะครับ แล้วก็ หนังสืออนุญาตนะครับ ที่เป็นเลขจตของเราคืออะไรนะครับ วันที่อนุญาตคือวันไหน แล้วก็ชื่อนายจ้างของเราคืออะไร ที่อยู่ของนายจ้างคืออะไรนะครับ แล้วก็ประเทศที่เราไปทำงานก็คือประเทศไหนนะครับ ระบบจะแจ้งไว้นะครับ ท่านสามารถนะครับสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เพื่อดูข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกเลยนะครับว่า ข้อมูลการเดินทางของเรามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถกดลิงก์ตรงนี้นะครับ เพื่อดูสิทธิประโยชน์ของการเป็นสมาชิกกองทุนได้นะครับ ผมกดลิงก์เข้าไปนะครับ นี่ครับก็จะแสดงข้อความนะครับที่เราจะอ่านเรื่องสิทธิประโยชน์ของบัตรสมาชิกกองทุนได้นะครับ จากนั้นกดย้อนกลับนะครับ มันก็กลับมาหน้าบัตรได้นะครับ แต่ถ้าหากจะกดปิดบัตรก็กดเครื่องหมายกากบาทนะครับ มุมขวา มันก็จะมานะครับที่หน้าข้อมูลส่วนตัวนะครับ ซึ่ง หาก เราไม่ประสงค์จะแก้อะไรก็กดมาที่เมนูหลักนะครับ มันก็จะกลับมาที่เมนูอื่นๆนะครับ ที่เป็นหน้าหลักนะครับ ที่เราสามารถเข้าไป ดูและตรวจสอบข้อมูลได้นะครับ ก็การดูบัตรสมาชิกกองทุนนะครับ ผ่านแอป Smart ที โอ เอ ก็ประมาณนี้นะครับ